มาสวัสดีวัยรุ่น MTA นะครับผมแซนนะครับ MTA San โอเคเราก็จะมาเยี่ยมชมเซิร์ฟ CET ที่คนไทยเคยเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมโอเค <coughs> ก็เข้ามาเยี่ยมชมเล็กน้อยนะเพราะว่า พูดถึงแล้วคิดถึงนะตอนเด็กๆชอบ boost ไมค์นะผม boost ไมค์ด่าฝรั่งนะครับโอ้โหด่าเป็นภาษาไทยฝรั่งก็ boost ไมค์ตอบมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้ก็รู้แล้ว ว่ากูต้องพูดว่าอะไรนะครับถึงมันจะเจ็บโอ้โหโคตรแย่นะครับ <laughs> โอเค เซิร์ฟ Welcome to CAT ครับ Play Fair Be Nice Have Fun นะครับผมเซิร์ฟนี้คือไม่อยากให้ยุ่งกับการเมืองนะครับเพราะผมเคยพูดเรื่องการเมืองนะครับมันแบนผมเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า มันห้ามพูดขนาดนั้นเลยเหรอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ผมกลับมาผมเป็นโจรอยู่แบบ10 ปีที่แล้วนะครับผมจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับว่าไอ้ LV อ่ะแบบด้านขวาบนเนี่ยครับก็คือคนไทยยึดไปหมดเลยนะครับชื่อแก๊ง GN นะครับผมโอเค ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ครับเพราะว่าในจังหวะนั้นคือแก๊งคนไทยคือแบบสู้ได้ทุกคนอ่ะจริงๆนะเพราะว่าเป็นเทพแห่ง macro นะผม คือแบบเหมือนจะเป็นชาติแรกที่เอา macro มาใช้กับ MTA นะครับก็คือแบบแม่งเก่งอ่ะเก่งแบบทะลุฟ้านะครับ แล้วไอ้ตัวยิงนะผมมีไหนเนี่ย นะครับก็ไม่รู้ทับ ARL รอบนึง อ๋อ car dealer ไม่ทันแล้วครับมันต้องใช้เวลาประมาณ180 วินะครับไม่ทันจริงๆแล้วก็ข้ามไปก่อนนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟนี้ก็แต่ก่อนก็จะมี มีเป็นไฮส์นะครับผมแล้วก็เป็นอย่างนี้มันเอาออกละเพราะว่าเงินเฟ้อมากนะผมแล้วก็ แอดมินจับได้ว่ามีการซื้อขายเงินกันนอกเกมนะครับซึ่งมันไม่ให้ซื้อขายกัน OC นะครับท่านผู้ชมก็คือแบบ มันกลัวเงินรั่วไหลนะครับแล้วก็ เด็กไทยโดนหลอกนะครับ <laughs> เด็กไทยโดนหลอก จริงครับมีคนโดนหลอกเยอะนะครับเป็นคนไทยนะเยอะโดนฝรั่งหลอกนะโอ้โหช่างแย่จริงๆนะครับ แล้วก็ตกน้ำไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับรถก็เสกใหม่ได้นะเพราะผมซื้อ VIP มาแล้ว9 ชั่วโมงนะผม ก็มาเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจก็อาจจะมี EP 2นะครับให้ดูนิดหน่อยนะนิดๆหน่อยๆหรืออยากให้เล่นนานๆก็บอกกันอีกทีนะผมด้านคอมเมนต์นะครับแล้วก็วิธีลง MTA ผมก็ได้สอนลงไปละเป็นของคอมพิวเตอร์เฉพาะเลยแล้วก็ผมก็ใช้แบบที่ผมลงเนี่ยเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะผม โอเค นี่ก็เป็น อินฟนัทนะครับแต่งได้สบายนะผมโอเคอ่ะเดี๋ยวปล้นร้านสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็โอเคละ ตำรวจอยู่เว้ยเฮ้ยตำรวจ FBI ว่ะมีฐาน FBI อยู่ตรงนี้ครับผมไม่ได้อัปเดตนานละ ฐาน FBI ครับ เราทำไงดีเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ตัวมันอยู่ในนั้นละ เดี๋ยวเราเรียกมันมานะครับเราปล้นร้านเสื้อแถวนี้ครับผมเดี๋ยวมันจะมาละ ถ้ามันไม่มานี่คือแบบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต้องโดนเตะนะครับถือว่า AFK มาละ เนี่ยปล้นแล้วครับตอนนี้ก็รอ1 นาที เฮ้ยตัวมันยังไม่ออกมาเลยครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ใส่เกราะแป๊บนึงครับครับเกราะก่อน ใส่เกราะแป๊บนะเรียบร้อยมาละ ยาผมก็มี นะครับ เฮ้ยยังไม่ออกมาเลยว่ะเฮ้ยออกมาแล้วครับออกมาตัวนึงแล้ว เรามาดูกันครับปืน AK กับ M16 ของเขานะครับใครจะเหนือกว่ากัน ลืมบอกไปนะครับเซิร์ฟนี้มันสามารถเปลี่ยน skin ปืนได้แล้วก็เปลี่ยน skin รถได้นะครับ โอเคกดตัว X นะครับเขียนคำว่า skin มันจะมีเว็บกับไอ้ V เนี่ย VEH เปลี่ยน คลิกเข้าไป2รอบ double click นะครับตรงนี้ แล้วก็ select นะครับ เอ้า อะไรเอ้าทำไมมันไม่ใช่แบบเดิมละสงสัยไม่ใช่แบบเดิมแล้ว <laughs> ไม่ใช่แบบเดิมตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะขออภัยอ่ะ ขอดูอันนี้ใหม่อีกทีครับ เฮ้ยมันไม่ใช่แบบเดิมแล้วผมขออภัยมากหน้าแตกเลย เอ้าอ๋อมันจะต้องให้ลงรีเชดนะผมโอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ปล้นต่อละ ปล้นต่อไม่รอละจริงๆนะครับ อุ้ยยา เอ้ย บอกว่าโหดเกิน มาครับเข้าไปครับ ถือปืนครับยิงไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคแล้วก็ปล้นครับ เฮ้ยตำรวจไม่มาสักทีครับเหงาครับมันเหงาจริงๆครับเราอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้เป็น minigun นะผม M50 ใช่ไหม MG50 นะ เดี๋ยวรอมันเข้ามาครับเรายิงประตูทะลุศาสตร์ไปเลยนะครับ เช็คเช็ค เช็คเช็คไม่ได้เล่นนานครับ เอ้าเปิด map ไม่ได้ตรงนี้นะครับ squad ก็ยังอยู่คงเดิมนะครับโฮโบสอยู่ที่เดิมแล้วก็ FFH อยู่ที่เดิมนะครับโอ้โห10 ปีที่แล้วนะครับแก๊งนี้ยังมีแล้วก็ตอนหน้าปัจจุบันนะครับ10 ปีผ่านมาแก๊งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ถือว่าค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อเซิร์ฟมากเลยเนี่ย นะครับ โอเค ไปแล้วเว้ย ขับรอตำรวจสักแป๊บนะเพราะว่า ตอนนี้ผมเล่นตอนเช้าตำรวจฝรั่งอาจจะ เด็กฝรั่งนะครับที่เป็นตำรวจอาจจะยังไม่ตื่นครับ หลับไหลฝันดีอยู่นะครับว่ายิงโจรได้ทีละแสนนะโอเค เนี่ย <laughs> เด็กๆฝันดีอยู่มันยังไม่มานะครับผม ก็ทิ้งไว้เท่านี้นะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมทำต่อก็เขียน EP 2 ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป ถ้าอยากให้เล่นเซิร์ฟไทยก็บอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลง mod ต่างๆนานานะผมโอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ